ต้ารีโวนะครับ เปลี่ยนล้อยางจัดทรงย้ายนะครับ เดี๋ยวรอชมพร้อมโช้คหลังนะครับ เต้า ซี เอ็น ซี จัดไปรอดูทรงทรงย้าย toyota Revo นะครับ หนึ่งสามนะครับแหนบไล่แล้วนะครับนะครับแป้นตัวเตี้ยเปลี่ยนให้นะครับสแลกเปลี่ยนแล้วก็ลูกค้าเสริมโช้คปรับเก้าหนึ่งคู่นะครับ จัดให้ นะครับ เต้า ซี เอ็น ซี นะครับ เดี๋ยวไปดูทรงข้างล่างกัน นะครับ toyota นะครับรีโวนะครับ จัดล้อใหม่ยางใหม่จัดทรงใหม่นะครับ แล้วก็ใส่โช้คนะครับเอามาดูล้อก่อนนะครับ ขนาดล้อเก้านิ้วนะครับ อัพศูนย์ยางสองห้าหกสิบนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดอก เอ ที นะครับ จัดให้นะครับผม ทรงก็หน้าหนึ่งหลังสามนะครับ เอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ลูกค้าเน้นสไตล์ขับสบายๆนะครับ ลุยๆนะครับ ก็ไม่ต้องเตี้ยมากนะครับ พร้อมโช้คหลังนะครับ Red Wing by ช่างบอยนะครับ Attack Force นะครับ ปรับเก้าระดับนะครับ ไล่แหนบแป้นตัวตรงตัวเตี้ยใส่ให้ใหม่หมดนะครับผม ทรงสามนิ้วก็จะอยู่ประมาณสี่นิ้วสอดนะครับ ซึ่งขี่สบายๆนะครับ จัดให้เป็นแนวทางอีกหนึ่งคันนะครับผมอยากได้แบบไหนนะครับ ใช้รถรุ่นไหนใช้งานแบบไหนทักมาครับ จัดให้ขอบคุณครับ